สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนมกราคมปี 2567 สำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม หรือผู้ใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้ค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นในเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังในเดือนธันวาคมก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังในเดือนมกราก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ จริงๆได้ไพ่7ถ้วยเนาะ ไพ่7ถ้วยขออ่านเรื่องที่ไม่ดีก่อนก็อาจจะเป็นคนที่คิดมากเพ้อเจ้อหรือมีโปรเจกต์อะไรอยู่ในหัวเยอะมากนะ มีการที่อยากจะริเริ่มทำนู่นทำนั่นทำนี่เนี่ยหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเยอะมากเลยนะคะ แต่จะออกแนวแบบคิดมากคิดเยอะไปหน่อยประมาณนี้นะคะ แต่ข้อดีก็คือการที่เราเหมือนรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะช่วงนี้มันมีความคิดมันอย่างน้อยมันก็ไม่ได้หยุดนิ่งเนาะในอดีตที่ผ่านมาเหมือนแบบมันตื้อมันคิดอะไรไม่ออกนะคะ แต่ตอนเนี้ยสมองมันเริ่มกลับมาแบบ สู่สภาวะปกติ เริ่มอยากจะทำโปรเจกต์นั้น เริ่มอยากจะขยับขยายธุรกิจหรือ มี plan อะไรต่างๆขึ้นในปีใหม่นี้นะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีเนาะแต่ในเรื่องของสุขภาพก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องเกณฑ์การถูกของมีคม การเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ เกณฑ์การผ่าตัดเสียเลือด เจาะน้ำเกลือ หรือบางคนอาจจะเป็นแบบให้ IV วิตามิน drip วิตามินอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ ฟิลเลอร์โบท็อกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบแก้เคล็ดได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเน้นๆอาจจะเป็นในเรื่องของการ ได้รับอุบัติเหตุจากของมีคม หรือว่าเราช่วงนี้ระวังเรื่องข้อมือไว้หน่อยนะคะ ข้อมือแขนอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้ระวังตรงนี้ไว้นิดนึงค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรส่วนใหญ่จะเป็นเกิดจากสิ่งที่เรา ทำเองมากกว่า ประมาทเองมากกว่าอย่างเช่นบางคนทำครัวเนาะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่มีสติกับตัวเองหั่นมือตัวเองไปเลยอะไรเงี้ยนะมันก็เกี่ยวกับมือใช่ไหมเกี่ยวกับมือเกี่ยวกับของมีคมนะคะ ในเรื่องของการเงินจริงๆอ่ะมันมีเกณฑ์ที่ดูจะเสียเงินออกไปนะแต่ว่าเราก็หาได้ค่ะแต่เงินเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาแบบทันทีนะมันช้าๆหน่อย คือใครที่ทำงานประจำก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าได้รับเงินเดือนมาตามปกติแหละตามรายเดือนปกติเลย มันอาจจะไม่ได้เป็นเงินก้อนอะไร แล้วก็มีรายจ่ายหรือมีสิ่งที่เราจะต้องเสียออกไปนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะถึงเสียไปถึงขั้นว่าเป็น5เหรียญกันเลยทีเดียว5เหรียญเนี่ยจริงๆมันเป็นไพ่ของความติดขัด ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าเราอะมี plan ใช้เงินกับอะไร เพราะว่าในตัวตนเนี่ยมันมี plan เยอะใช่ไหมเราคิดจินตนาการอยากทำนู่นทำนี่ บางคนอาจจะใจร้อนลงทุนไปเลยก็ได้นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึง ถึงแม้ว่าการเงินจะดูเป็น5เหรียญดูติดขัดไม่เป็นตามที่ตัวเองคิดนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะหากลับมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะ ดูเหมือนในเดือนหน้าเหมือนมีเสียไปก็จริง แต่ว่าตอนได้มาก็ได้มาเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อะไรมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นฝืดเคืองเป็น5เหรียญซะทีเดียวนะ อันนี้ก็พอจะสบายใจได้อยู่บ้าง ในเรื่องของการงาน จริงๆการงานเองเนี่ย ใครที่ดีลหรือติดต่อประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของงานการต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ย ค่อนข้างดีนะคะ จริงๆอ่ะค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีงานเนี่ยวิ่งเข้ามาเยอะมากเลย หรือบางคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับนำเข้าส่งออกอะช่วงเนี้ยออเดอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเข้ามาเยอะมากนะคะทำดูแล้วจะเหนื่อยแหละ แต่ว่าเนี่ยเงินมันก็ได้มาจากตรงนี้แหละนะ ส่วนใครที่ เดี๋ยวนะอะไรอีกล่ะใครที่คิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอะอีฟว่ามันก็มีงานมีโอกาสที่เข้ามาเยอะอะอย่าง7ถ้วยมันก็แปลว่าเยอะอะมีให้เราเลือกมากเลยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกอะไรบางคนนะไม่ดูแล้วนะอันนี้พูดตรงๆไม่ได้เลือกที่จะ ทำตามเสียงหัวใจของตัวเองหรือความฝันของตัวเองหรือความสุขของตัวเองแต่ว่ายึดถือในเรื่องของความมั่นคง จำนวนตัวเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะให้ balance กันนิดนึงเนาะจริงๆไพ่ Temperance เขาก็ออกมาเฉลยแล้วว่าจริงๆมันก็ควรจะ balance กันเราควรจะหาสมดุลให้ได้ว่าโอเคเงินมันเป็นเรื่องสำคัญแต่ความสุขมันก็สำคัญไม่แพ้กันถ้าเราทำไปแล้วเราไม่มีความสุขตื่นขึ้นมารู้สึกแบบขี้เกียจตลอดเวลาไม่อยากไปทำงานมันก็น่าจะเป็นสัญญาณที่แบบชี้แล้วว่ามันไม่ใช่บางทีมันเราไม่ได้ถนัดในตรงนั้นแต่เราต้องไปทำตรงนั้นเพื่อเงินอย่างเงี้ยค่ะชีวิตเราเกิดมาแค่เราอาจจะเกิดมาแค่เป็นคนน่ะในชาตินี้ครั้งเดียวก็ได้ชาติหน้าเราจะเกิดเป็นเราก็ไม่รู้เราจะเกิดเป็นอะไรหรือเราจะนิพพานหรือ whatever แต่ว่าชาตินี้เราก็ควรจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่มีความสุขให้กับตัวเองนะคะไม่คือไม่ได้แปลว่าแบบอุ๊ยงั้นก็ไม่ต้องไปทำงานอะไรเหนื่อยๆหรอกก็ขายของกัดก้อนเกลือกินอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าทำเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยอีฟไม่ได้ว่าอาชีพขายของนะแต่อีฟหมายถึงว่าแบบคือเปรียบเทียบให้เห็นว่าบางคนอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าแค่อยากให้เราโฟกัสที่ความสุขมากกว่าเพราะว่าชีวิตนี้มันก็สั้นเราอาจจะไม่รู้ว่ามันสั้นแค่ไหนจนกว่าเราจะ ดำเนินมาถึงจุดหนึ่งอะแต่คำว่าสั้นของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอีกอะเนาะ นะคะก็ประมาณนี้ที่อยากบอกไว้ส่วนในเรื่อง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอเค อ๋อคิดว่าไม่อัดโอเคต่อทีนี้ในเรื่องของบุคคลรอบข้างเพื่อนฝูงเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาดูไม่ค่อยสนับสนุนช่วยเหลือเราเลยนะในเดือนเนี้ยแต่จริงๆอยากให้เข้าใจว่าแต่ละคนเขาก็มีภารกิจหรือมีหน้าที่มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องจัดการและเขาได้ไพ่ King of Pentacles ด้วย King of Pentacles เป็นไพ่ของความแบบว่าอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอะไม่ได้โลกสวยเกินไปแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแบบ ความคิดลบมากจนเกินไปอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงเธอทำอะไรเธอก็ได้อย่างนั้นเธอตัดสินใจอย่างนั้นก็เป็นความตัดสินใจของเธอเองอะไรแบบเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยหันหน้าไปพึ่งใครก็ดูเหมือนพูดแต่หลักการไม่ได้มาเข้าอกเข้าใจเราหรือว่ามาโอบมาปลอบประโลมเรานะในเดือนนี้เราอาจจะทำให้เรารู้สึกคิดมากคิดเยอะนะอย่างไพ่ตัวตนที่มันขึ้นนั่นแหละ7ถ้วยนะคะแปลว่าคิดมากคิดเยอะฟุ้งซ่าน รู้สึกแบบคนนู้นเกลียดหรือเปล่าคนนี้เกลียดหรือเปล่าคนนั้นอคติหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันเป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะแต่อยากให้เข้าใจว่าแต่ละคนช่วงนี้เขาก็ดูมีภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องทำเหมือนกันนะคะก็อยากให้เข้าใจตรงนี้อาจจะแบบหันหน้าไปพึ่งใครทุกคนก็ดูมีภารกิจที่ต้องทำประมาณนี้นะคะในเรื่องที่บ้านก็เหมือนกัน ในเรื่องที่บ้านเนี่ยถ้าเป็นตัวของบุคคลอีฟรู้สึกว่าเขาอาจจะ โอเคถ้า support ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนี่อาจจะพอได้บ้างนะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของจิตใจเนี่ยอีฟดูไม่ได้เห็นไพ่ของความแบบว่า โอ๋อะไรขนาดนั้นเนาะมันก็เหมือนแบบคล้ายๆกับไพ่คนรอบข้างเมื่อกี้แหละก็คือยึดถือในหลักตามความเป็นจริงเธอเลือกแบบนี้เธอก็ต้องต่อสู้แล้วก็ลองไปในเส้นทางของเธออะไรประมาณนี้อาจจะดูแข็งๆไปหน่อยแต่ว่าชาวพิจิกเนี่ยผ่านไปได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าแบบมันอีว่านะไพ่7ถ้วยบางทีมันเป็นไพ่ของคนแบบฟุ้งๆหน่อยนึกออกไหมโอเคฉันคิดมากจริงๆฉันหลับแต่ฉันก็ลืมไปฉันตื่นมาฉันค่อยฟุ้งใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยมันจะดูติดๆนิดนึง นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องบ้านใครที่กำลังซื้อขายเกี่ยวกับเรื่องบ้านกำลังทำเรื่องผ่อนชำระหรือซื้อหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับรีโนเวทตกแต่งบ้านซื้อบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะติดขัดหน่อยจะมีอุปสรรคปัญหาหน่อยจะได้เขาเรียกอะไรนะ ได้รับเรื่องที่มันแบบ delay หน่อยล่าช้าหน่อยนะแบบสมมติว่าเอกสารสัญญาต้องเซ็นแล้ว เขาน่าจะตอบกลับมาภายในอาทิตย์นี้นะมันอาจจะล่าช้าออกไปอีกสัก1อาทิตย์อะไรเป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ ต่อมาในเรื่องคู่ครองคนรักใครที่มีคู่ครองคนรักแล้วนะคะช่วงนี้คู่ครองคนรักอาจจะ เหมือนช่วยเหลือไม่ค่อยได้หรืออาจจะกลายเป็นเราเนี่ยที่ฉันลำบากอยู่แล้วนะฉันก็ต้องยังไป support เกื้อกูลแฟนฉันอีกจนมันกลายเป็น5เหรียญนี่หรือเปล่านะที่มาของการเป็น5เหรียญคือการติดขัดของเราคือเราเอาเงินไปช่วยเหลือแฟนหรือเปล่าประมาณนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ส่วนคนที่โสดอยู่เนาะช่วงนี้เราอาจจะได้คนที่เขาไม่ได้สมฐานะกับเรามากเท่าไหร่หรือมีความต่างกันนิดนึงแต่เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยไปดูตามสถานะกันอีกทีนะคะว่ายังไงบางทีมันก็ไม่เกี่ยวหรอกนะว่าเขาอาจจะ มีความต่างกับเราแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขา support กับเราในเรื่องของหัวใจได้นี่ก็โอเคถูกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะต่อมาโชคลาภมาโชคลาภช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งหวังนะเมื่อกี้ก็เพิ่งอ่านไปว่าการเงินมันไม่ค่อยดีนะคะก็ซื้อถ้าซื้อหวยติดหวยก็เบาๆหน่อยละกันสุดท้ายที่ไพ่อยากจะสรุปและอ่านให้โอ้ยเรื่องการเรียนอีกแล้วนะเรื่องการเรียนใครที่เรียนแบบโปรแกรมคอร์สภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์หรือสิ่งอะไรที่มันเป็นแบบพวกเทคโนโลยีนิดนึงอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะน้องจะหัวดีมากแล้วก็จะมีแบบความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากแต่ถ้าน้องที่มาดูแบบเป็นเด็กมัธยมอะไรเงี้ยนะที่มาดูค่ะช่วงนี้การพูดสื่อสารการเจรจางานสอบอะไรที่เกี่ยวกับการพูดการแสดงจะค่อนข้างเก่งและโดดเด่นค่ะแต่ไม่ได้แปลว่างานเขียนจะด้อยไปกว่าเท่าไหร่นะคะคือเราก็จะดูมีความแบบว่า มีพลังเขาเรียกอะไรมีพละกำลังมีกำลังใจที่จะอ่านหนังสือที่จะสอบที่จะเตรียมนะคะช่วงนี้หัวสมองดีอยู่พอสมควร นะทีนี้บทสรุปที่ไพ่จะบอกอะคือเหมือนในอดีตที่ผ่านมามันติดไพ่สี่ไม้บางคนนะเอ้ยขอโทษสี่ไม้สี่ดาบเนาะบางคนแบบมีเรื่องของการเจ็บป่วยขึ้นมาเจ็บป่วยตรงนี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดก็ได้ค่ะบางคนเป็นโรคเครียดซึมเศร้าหรือว่าเราทำตัวให้อึมครึมเองก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่กำลังบอกว่าอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ ต้องปล่อยวางไป คือมันอาจจะพูดง่าย แต่ว่าถ้าเรายังถือไว้แบบนั้น ถ้าเรายังทำไม่ได้ มันก็ไม่มีใครทำแทนเราได้ ประมาณนี้ มันก็จะวนกลับไปในจุดเดิมๆ ลูปเดิมๆ ที่เราเป็นอยู่ทั้งๆที่ณตอนนี้จริงๆนะ ไพ่มันขึ้นเนี่ยว่ามีโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้เราได้ตื่นเต้น ได้ไปไขว่คว้าหรือไปเจออะไรใหม่ๆนะคะ ถึงแม้ว่าไพ่มันอาจจะไม่ได้ขึ้น perfect แบบต้อนรับปีใหม่แบบว่าเป็นคนดวงดีอันดับหนึ่งอะไรแบบนั้น แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเหมือนไพ่มันจะบอกว่ามันขึ้นที่ใจเราแหละว่าเราอ่ะจะ ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านตรงเนี้ยที่มันเป็นเจ็ดถ้วยอ่ะมาครอบงำทำให้เรารู้สึกว่าติดกับดักแล้วเราไปไหนไม่ได้หรือเปล่านะคะ คือสรุปง่ายๆรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดมาก ความวิตกกังวลในสิ่งที่อาจจะยังไม่มาถึงหรือมาถึงแล้ว แล้วเรายังไม่ได้ลองแก้ไขดูแบบนี้มากกว่านะคะ มันก็จะทำให้จากป่วยจิตป่วยใจเนาะก็มาเป็นป่วยของเรื่องสุขภาพร่างกายตามมาได้อีกค่ะ อีกอะนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวลองไปดูเพิ่มกันหน่อยไพ่บอกอะไรได้อีก โอ้โอ้กระเด็น Wheel of Fortune วงล้อชีวิตขึ้นมานะ Counseling Spiritual Teacher Light and Love พลังงานดูเกี่ยวข้องกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออะไรที่เรากำลังเคารพบูชาเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องพยายามสวดมนต์นั่งสมาธินิดนึง มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านปีใหม่ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปนะคะ มันจะ stable มากขึ้นแหละนะ จริงๆหลายๆเรื่องจะ stable มากขึ้นนะคะ แต่ว่า กว่ามันจะ stable ตรงเนี้ยเราอาจจะต้องเป็น King of Wands หน่อย จริงๆ King ขึ้นต้นว่า King เนี่ยทำงานหนักอยู่แล้ว หรือจะต้องแบกรับมีภาระหน้าที่ที่หนักอยู่แล้ว แต่ King of Wands เนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นไพ่ของราชาที่ลูกทุ่งมาก คือเหมือนกับว่าไม่ยึดติดกับอะไรอ่ะ คือปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราสามารถจะไม่เอาใจไปผูกติดกับอะไรได้ชิลๆ มันเป็นแบบนี้ก็แก้ไขให้มันเป็นแบบนี้ไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเนาะ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันหนักไปไม่ไหวเกินไป ก็อาจจะต้องปรึกษา แต่บางคนที่มองว่ามันกลายเป็นเหมือนเรา อาจจะเคยตัวนิดนึงว่าบางคนเนี่ยมีคนคอยสนับสนุน support หรือเป็น back เรามาตลอด อย่างที่อีฟอ่านไปว่าโอเค บุคคลรอบข้างช่วงนี้อาจจะไม่มีใครช่วยแต่อีฟว่ามันมี คนคนหนึ่ง หรืออาจจะ2คน หรืออาจจะ3คนก็ได้เป็นคนที่เราสนิทหรือคนที่เราไว้ใจอ่ะ ไม่ว่าเราจะหันหน้าไปกี่ครั้งเรารู้ว่าจะมีคนคนนี้อยู่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นึกออกไหมเป็นแฟนเป็นญาติพี่น้องหรือใครที่เราสนิทหรือเราไว้ใจเพื่อนสนิทอะไรก็ได้ มันทำให้เราเคยตัวเรารู้ว่าเราจะไม่ได้ต่อสู้ลำพังเพียงคนเดียวแล้วมันทำให้เราเนี่ยไม่ยอมไปแบบสุดๆด้วยตัวของเรา เราจะรู้สึกว่าชะลอหน่อยเดี๋ยวเขาจะมาผลักฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ให้ระวังตรงนี้ แต่ว่าอีฟว่าถ้าเราไม่ไหวจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ต้องเก็บไว้คนเดียว เพราะเก็บไว้คนเดียวก็เกิดอะไรขึ้น ก็เป็นเจ็ดถ้วยฟุ้งซ่านคิดอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็คิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักต่อกันเลย ปีใหม่แล้วพิจิกจะหายโสดได้ยังนะสำหรับคนโสด หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยและ Tower นะ มาแบบงงๆหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอขยายหน่อยซิมาแบบอยู่ดีๆแบบต้นปีได้แฟนเลยหรือเปล่านะ หรือยังไง Free yourself passion และ engagement เฮ้ยคุณพระมันเหมือนจะดี ขอเพิ่มหน่อยสิ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจ Tower คืออะไร Tower Devil อู้ อีว่านะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสได้พบรักแบบปุบปับกระทันหัน และไปเร็วมากเวอร์ engagement กันเลยทีเดียวว่า engagement ขึ้นมาเลยนะ เอาจริง แต่มันก็มีไพ่ The Devil แล้วก็ไพ่ Page of Cups ยังไม่พอ ความเร็วแสง 8 ไม้ขึ้นมาด้วย ก็เลยจะต้อง เบรกชาวลัคนาราศีพิจิกไว้แป๊บนึงว่าโอเคในข้อดีมีโอกาสที่ได้พบเจอใครสักคนแบบฟ้าแลบฟ้าผ่าจากโสดมานานแล้วหรืออะไรไม่เปิดปิดใจอะไรก็แล้วแต่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ย แบบดึงดูดสุดๆแบบต้องคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคนนี้มี passion สุดๆแบบว่าฉันอยากจะปล่อยตัวปล่อยใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันเป็นไพ่ของความเร็วแสงก็เลยอยากจะขอเตือนว่าเอ้ยบางทีอาจจะต้องระมัดระวังว่าคนคนนี้เข้ามาเพราะเลือนลางเปล่า มาเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่าและบางคนน่ะ อิมไม่ห่วงคนที่เป็น adult เข้าใจไหมคนที่แบบ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยเราน่าจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คิดเป็นแล้วว่าอะไรเป็นอะไรเนาะแต่ว่าถ้าที่เป็นน้องๆที่เข้ามาดูอ่ะกลัวจะแบบ หลงเขาไป กับเขาแล้วก็เกิดพูดตรงๆนะสมมติว่าแบบว่าเผลอไปมีเซ็กกันอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้ป้องกันหรืออะไรอ่ะมันอาจจะพลาดถึงขั้นแบบว่าตั้งครรภ์มีบุตรมีลูกได้เลยอ่ะ นึกออกไหมเป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกันก็อยากให้ระมัดระวังตรงนี้ไว้หน่อยหรือว่า มันอาจจะหมายถึง การหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างอ่ะนะคะมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดภายนอกอย่างนึงแต่ภายในอาจจะเป็นอีกอย่างนึงอยากให้ระมัดระวังตรงนี้แต่ว่าคนคนเนี้ยถามว่าถ้าเราไปช้าๆไปเรื่อยๆนะมันก็มีไพ่ที่ดีมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปถึงขั้น engagement ได้เลยแต่อีว่าช่วงแรกอะความสัมพันธ์มันจะดูไปไวมากมันจะเรียนรู้มันจะถูกใจมันจะอยากจับมือจับไม้หอมกงหอมแก้มกันไวอะก็เพลาๆลงหน่อยนะคะก็น่าจะดีนะก็อวยพรให้ขอให้สมหวังแล้วกันแหมต้อนรับปีใหม่มาก็มีความรักกันเลยนะอิจฉาเนาะ <laughs> ต่อมา ความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะบ้าง สองเหรียญ King Cup และ King of Swords Chemistry Codependency และ Keep an Open Mind King Sword คืออะไรอ่ะ เออจริงๆแล้วคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะเนี่ยไพ่มันขึ้นว่ามันยังมีหลายสิ่งอย่างเลยเนาะที่มันยังดูเหมือนตึงๆกันน่ะไพ่ King of Swords เป็นไพ่ของคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเนาะได้ไพ่ King มาตั้ง2ใบแน่ะมีไพ่ King of Cup ด้วยนะคะจริงๆพอ King Cup ออกมามันก็ดูเหมือนจะโรแมนติกแต่โรแมนติกเบาๆน้อยๆอะเออมันก็คือไม่ค่อยโรแมนติกดีกว่า มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะดูตึงๆไปสักนิดนึงนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีภาพไพ่ของการเลิกลาหรือไพ่ที่ไม่ดีขึ้นมานะแต่มันเป็นไพ่ของการที่เราอาจจะยังต้อง เรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปอีกสักนิดนึงนะมันไม่ได้มีภาพไพ่ของการที่จะ engagement หรือว่าเปลี่ยนผ่านพัฒนาความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะจนทำให้เรารู้สึกก็เริ่มแบบว่าไม่มั่นใจแล้วนะยิ่งใครเนี่ยคุยกันมาสักอาจจะมากกว่า2เดือน4เดือนอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเกิดความรู้สึกเริ่มไม่มั่นใจแล้วก็แล้วแต่เรานะจริงๆมันมีไพ่ chemistry ขึ้นมาด้วยค่ะแต่มันมีไพ่ codependency นั่นแปลว่านอกจากความที่มีเคมีตรงกันแล้วมันยังมีอะไรบางอย่างที่เรายึดติดว่าเขาน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นึกออกไหมเหมือนเป็นความคาดหวังอ่ะ ถ้าเราลดความคาดหวังลงมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยที่มันดูเติมเต็มกันไม่ได้อะมันเติมเต็มกันได้ก็ได้ นะคะก็เลยคิดว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้บังคับถ้าเรารู้สึกว่าเรายังรักเขาเรายังมีเซนส์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคกับเขานะก็ดูไปต่อได้แต่อาจจะยังไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนในต้นปีนี้นะคะแต่ถ้าเรารู้สึกเราไม่ไหวเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปคนคนนี้ให้ในสิ่งที่เราต้องการไม่ได้มันก็เป็นเจตจำนงของเราที่เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในความสัมพันธ์นี้นะคะจริงๆไม่ได้แย่แต่มันขึ้นอยู่กับเราคือพูดให้แบบว่าเราไม่ต้องรู้สึกแบบว่าแย่เกินไปกับ สิ่งที่มันเป็นอยู่เนาะเราเลือกได้ค่ะคือสถานการณ์มันแค่เป็นแบบนี้เฉยๆเนาะ ต่อมาสถานะสุดท้ายแล้วคนมีแฟนมีคู่ชัดเจนแล้วเป็นไงบ้าง The Fool หมายเลขไพ่หมายเลข0เนาะการเริ่มต้นใหม่ ปีใหม่ก็เริ่มต้นกันใหม่ Forgive and Learning จริงๆด้วย Love Yourself First แล้วก็ Finance and Career เป็นช่วงที่เราจะเน้นในเรื่องของการงาน การเงิน การวางรากฐานชีวิตให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันไม่ถูกใจ เหมือนเราพร้อมที่จะเริ่มแล้วก็ปรับกับคนคนนี้ใหม่นะคะ มี Forgive and Learning แล้วก็ Love Yourself First หันมาดูแลใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ มีไพ่ The Lover ขึ้นมาด้วย เหมือนจริงๆไพ่ The Lover มันเป็นว่า choice โอกาสเนาะ แต่อีฟหมายถึงอีฟคิดว่ามันอาจจะหมายถึงการ ดูดูกันไป ความสมดุล ความพยายามไม่ emotional <laughs> เหมือนเอาใจไปผูกกับในเรื่องของหน้าที่การงาน แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือสำหรับบางคนอาจจะมีความถ้าอ่านที่เท่าที่เห็นนะ เหมือนอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจแฟนอยู่บ้างเหมือนกันนะ เออ ขอดูเพิ่มหน่อย เออ แต่มันก็ไม่ได้มีไพ่อะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็มีไพ่ The Star แล้วก็ The Strength ความสัมพันธ์ก็ยังเหนียวแน่นเป็น The Strength อยู่ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีไพ่หวานๆ รักๆ โรแมนติกขึ้นมาเท่าไหร่นั่นอาจจะแปลว่าเหมือนการที่เรารู้สึกว่า นั่นแหละบางทีผ่านไปตอนแรกบางคนอาจจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจในคู่ครองคนรักของเรา แต่ว่าก็ปลงๆอ่ะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยัง รักกันอะรู้อยู่ในใจว่ารักกันแต่มันมีจริงๆคนรักกันมันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะต้อง match กันหรือเหมือนกันทั้งหมดถูกไหมเออเราอาจจะรู้สึกแบบเออช่างมันเถอะชิลๆสบายๆช่วงนี้ไปโฟกัสไปเครียดเรื่องงานเรื่องเงินดีกว่าแบบนี้ค่ะเหมือนกับตอนที่อ่านไปตอนแรกว่าเราอาจจะ พึ่งพาในเรื่องของแบบพึ่งพาแฟนเราไม่ได้อะในเรื่องของกำลังใจหรือในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอาจจะเป็นเราที่ต้องไป support เขามากกว่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ประมาณนี้นะ ก็จบแล้วนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกสมหวัง happy happy ในต้นปีนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ขอพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์ว่าอีฟอาจจะไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในช่อง YouTube แล้วก็มีปุ่ม Super Thanks แล้วสามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟได้ด้วยนะ แล้วก็หรือใครเล่น IG ก็สามารถติดตามไปพูดคุยกับอีฟได้ที่ IG starguidance.tarot นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย